ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงมื้อนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้องครับบ่าวศักดิ์ศรีพร้อมรายงานราคาข้าวหลังจากที่หยุดเที่ยวสงกรานต์ไปหลายมื้อครับโรงสีเพิ่นปิดรับซื้อ ล่าสุดนะครับเปิดวันที่ สิบหก นะครับพี่น้องกะบ่หลายโรงปานใดมื้อนี้วันที่ สิบเจ็ด เปิดเต็มอัตราครับพี่น้องครับทุกโรงเปิดนะครับซื้อทั้ง ข้าวเจ้า ข้าวมะลิกขสิบห้าหน้าปรังนะครับพี่น้องและก็ข้าวเหนียวครับพี่น้องครับหลายพื้นที่มีรายงานมาแจ้งแต่ว่าที่บ่ประทับใจแน่ปานใดก็คือราคาที่บอกว่าหลังสงกรานต์เขาสิขึ้นนะครับพี่น้องครับแต่ว่าก็ยังพอๆปานเก่าอยู่โอ้ลุ่มๆดอนๆครับพี่น้องครับบ่ค่อยไหวปานใดบางพื้นที่ก็ซื้อถูกลงมานะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับขวัญใจนะครับปีนี้ราคามาแห้งก็คือมะลิดอจังหวัดอุบลราชธานีกขสิบห้านะครับพี่น้องครับพื้นที่การเพาะปลูกสองอำเภอใหญ่ๆนะครับพี่น้องเต็มพื้นที่เลยปลูกมา สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้วเนาะครับพี่น้องครับกะ ให้ผลผลิตค่อนข้างดีเนาะหลายๆคนบอกว่าผลผลิตหลายปานใดถามมานะครับอ่ะก็ขอบอกตรงนี้หกร้อยกิโลถึงหนึ่งตันนะครับสำหรับหน้าปังเนาะขึ้นอยู่กับวิธีการดูแลรักษาการใส่ปอกใส่ปุ๋ยแล้วก็บำรุงพื้นที่นะครับพี่น้องครับมื้อนี้มีรายงานให้กับพ่อแม่พี่น้องก็คือมีข้าวเหนียว แล้วก็มีข้าวมะลิดอกขสิบห้าทางจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งกำลังเก็บเกี่ยวอยู่ในขณะนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีข้าวหน้าปรังโตจริงครับเบอร์ยี่สิบชัยนาทหอมปทุมเจ็ดสิบเก้า หกสิบเอ็ด ตองหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหนึ่ง เก้าสิบห้า แปดสิบห้า มารายงานให้กับพ่อแม่พี่น้องทราบนะครับเนาะก่อนอื่นมื้อนี้มาเริ่มจากข้าวเหนียวกันเลยนะครับหลังที่หยุดสงกรานต์ข้าวเหนียวกลับมาราคาบางพื้นที่ลดลงเด้อครับพี่น้องครับสำหรับข้าวเหนียวครับพี่น้องครับจังหวัดเชียงรายซื้อตันละ แปดพัน แปดพัน บาทต่อตันนะครับพี่น้องครับข้าวสดเด้อชัยภูมิ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน บาท นครพนม เจ็ดพัน ขอนแก่น แปดพัน ถึง แปดพันสองร้อย ครับอุบลราชธานีปรับลดลงเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพัน บาทต่อตันครับพี่น้องครับส่วนข้าวมะลิดอกขสิบห้านะครับซึ่งมีอายุการเก็บเกี่ยวประมาณตั้งแต่หนึ่งร้อยห้ามื้อถึงหนึ่งร้อยสิบห้ามื้อเนาะครับแต่ว่าปีนี้ผ่านไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมื้อกระทบหนาวครับพี่น้องครับ เฮงพาณิชย์สาขาดอนจิกนะครับอุบลราชธานีเปิดรับซื้อมะลิดอกขสิบห้าสดบ่ได้วัดความชื้นเด้อพี่น้องเด้อสิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บ้านเบาสีเสือนเป็นแสนนำเด้อแสนหนึ่งมีหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลตก แสนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ครับข้าวเหนียวสดปรับลดลงนะครับเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ตันละ เจ็ดพันห้าร้อย ครับวิทยาการเกษตร สาขาดอนจิกครับวิทยาการเกษตรขออภัยครับตำบลอ่างศิลา อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีซื้อมะลิดอกขสิบห้า สิบสองบาท ยี่สิบห้าสตางค์ตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับพี่น้องครับแล้วก็ข้าวเหนียวปรับลดลงที่ ตันละ เจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับกิโลละเจ็ดบาทสามสิบสตางค์ครับถ้าเขาน้องบัวฮีมิตรพิบูลอ่างศิลานะครับแล้วก็ ลานอบต.บ้านแขม ปรับซื้อข้าวมะลิดอกขสิบห้าซ้ำกันที่กิโลกรัมละ สิบสองจุดสองห้า ตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ แสนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ซ้อนแสนหนึ่งมีหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับส่วนข้าวเหนียวล้านบันแขมปรับลดมาซื้ออยู่ที่เจ็ดบาทสามสิบสตางค์ตันละ เจ็ดพันสามร้อย นะครับพี่น้องครับราคาข้าวมะลิกขสิบห้าเป็นมะลิดอนะครับสุดยอดอีดีครับปีนี้ครับพี่น้องครับ ต่อมาเป็นมะลิแห้งครับพี่น้องครับมะลิแห้งความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากมะลิแห้งที่พี่น้องเก็บไว้ก็คือมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนาะครับ มะลิกขสิบห้านี่เวลาที่เก็บแห้งคุณสมบัติของน้ำหนักนี่สิลดลงนะครับพี่น้องครับสิบ่คือจังมะลิหนักพันหนึ่งศูนย์ห้านะครับดอกมะลินั่นเองครับเพิ่นก็เลยนิยมเก็บดอกมะลิไว้ถ้าขายแห้งหลายๆพื้นที่ครับพี่น้องครับถ้าเขาธกสอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับเปิดรับซื้อข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวแห้งเก่านะครับพี่น้องครับตันละ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ครับตลาดกลางพืชไร่อำเภอเมืองศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตันครับโรงสีไฟไทยเจริญวัฒนาอำเภอเมืองอำนาจเจริญปรับขึ้นไปสิบเจ็ดบาทเด้อครับพี่น้องตันละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดสิบ บาทครับโรงสีกิตวียโสธร หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทต่อตันครับโรงสีสหพัฒนาอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย โรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย แล้วก็สหกรณ์การเกษตรม่วงสามสิบอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ตันละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทส่วนข้าวเหนียวกขหกแห่งเก่านะครับพี่น้องครับเพิ่นซื้ออยู่สิบสองบาทตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับสหกรณ์ม่วงสามสิบครับผม ต่อมาครับพี่น้องครับเป็นข้าวหน้าปังเนาะถึงว่าตอนนี้ข้าวหน้าปังเห็นบอกว่าหลังสงกรานต์ราคาสิดีดขึ้นนะครับพี่น้องครับปรากฏว่าราคาบ่ดีดขึ้นนะครับพี่น้องพ่อพ่อปันเก่านะครับ เขาชัยนาทครับพี่น้องครับ เขาชัยนาทนี่อยู่บ้านเบาศักดิ์ศรีมันก็มีสื่ออยู่โรงนึงครับพี่น้องครับอเจริญพลนะครับอเจริญผลอ่างศิลาตำบลอ่างศิลาอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเปิดรับซื้อเขาชัยนาทสดนะครับพี่น้องครับบ่ได้วัดความชื้นอยู่ที่ตันละ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับพี่น้องโลละหกบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับส่วนเบอร์ยี่สิบครับพี่น้องครับพิจิตรตันละ หกพัน นครสวรรค์ หกพันเอ็ด หอมปทุมครับพี่น้องปรับลดลงบางอย่างหลายครับสิงห์บุรี เจ็ดพันหกร้อย นะครับนครปฐม แปดพันห้าร้อย สระบุรี เจ็ดพันแปดร้อย ลพบุรี แปดพัน บาทนะครับจากเมื่อกี้สัปดาห์เมื่อกี้ อ่าทางอยุธยานครปฐมและก็ฉะเชิงเทราซื้อ หมื่นหนึ่งนะครับตันละหมื่นตอนนี้ปรับลงมาเลย แปดพัน กว่าเนาะครับกขเจ็ดสิบเก้านครสวรรค์ เจ็ดพันสามร้อย อุทัยธานี หกพันห้าร้อย ครับกขหกสิบเอ็ดนครสวรรค์ หกพันสี่ร้อย ชัยภูมิ ห้าพันแปดร้อย แล้วก็ขอนแก่น หกพันสองร้อย บาทต่อตันครับตองหนึ่งครับนครสวรรค์ หกพันเอ็ด พิษณุโลก หกพันสี่ร้อย ครับห้าสี่ห้าหนึ่งนครสวรรค์ หกพันห้าร้อย บาทต่อตันสุพรรณบุรี หกพัน ชัยนาท หกพันหกร้อย แล้วก็กำแพงเพชร ห้าพันแปดร้อย บาทต่อตันครับพี่น้องครับกขแปดสิบเก้าสุพรรณบุรี หกพันเจ็ดร้อย อยุธยา หกพันสี่ร้อย บาทครับกขแปดสิบห้าอ่างทอง หกพันเจ็ดร้อย สุพรรณบุรี หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันครับกขเก้าสิบห้าครับพี่น้องครับสิงห์บุรี หกพันหกร้อย กขสี่สิบเอ็ดสารคาม ห้าพันเจ็ดร้อย อ่างทอง หกพันหกร้อย บาทนะครับราคาก็สิแตกต่างกันระหว่างภาคอีสานกับ อ่าแถวๆภาคเหนือภาคกลางเบิ่นเนาะครับเนาะราคาแตกต่างกันเบอร์ห้าครับพิษณุโลก ห้า พันเก้าร้อย บาทต่อตันนะครับนี่เป็นสถานการณ์ราคาข้าวประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้องครับส่วนพี่น้องหลายๆคนถามว่าข้าวมะลิดอหรือว่ากขสิบห้านี่เก็บสายพันธุ์มาตั้งแต่ไสตอนนี้นะครับพี่น้องครับก็คือเก็บจากหน้าปีมาใส่หน้าแล้งเก็บจากหน้าแล้งไปใส่หน้าปีเอาอยู่จังซั่นล่ะครับพี่น้องครับส่วนข้าวพันธุ์ ถ้าเกิดว่าบ่าวศักดิ์ศรีแนะนำนะครับในเรื่องของข้าวพันธุ์นี่แนะนำอยู่สองสถานที่ให้ไปซื้อนะครับหนึ่งก็คือกรมการข้าว กรมการข้าวเพิ่นสิมีขายสอบละหกร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับพี่น้องกรมการข้าวประจำจังหวัดนะครับบอกเพิ่นติดต่อเพิ่นได้ครับพี่น้องครับ แล้วก็ ช่วงนี้นะครับพี่น้องครับช่วงนี้เขากขสิบห้านะครับมาแห้งบางโรงสีอาจจะหายมาขายนะครับพี่น้องก็ใส่วิจารณญาณในการรับซื้อเด้อครับเด้อหม่องใดแนมเบิ่งแล้วมันพอเป็นแต่น่าเชื่อถือพี่น้องก็จังซื้อหรือว่ามีกรมประทับของอ่า ศูนย์ข้าวชุมชนศูนย์ข้าวชุมชนก็สิมีการปัดมีการเป่าอ่าในนงในหญ้าให้เฮานะครับการโกงการแกมนี่ก็สิบ่มีเพราะว่าอ่ารูปแบบของการเฮ็ดเมล็ดพันธุ์ของเพิ่นค่อนข้างที่ละเอียดอ่อนนะครับสำหรับศูนย์ข้าวชุมชนต่างๆนะครับเนาะก็ลอง search หาดูนะครับพี่น้องครับส่วนระยะของการ หว่านนะครับหน้าฝนหน้าฝนนี่สามารถหว่านได้ตั้งแต่ช่วงเมษาขึ้นไปไปปลายเมษาเพิ่นก็เริ่มหว่านแล้วเนาะครับเนาะซึ่งสิให้การเก็บเกี่ยวประมาณ ต้นเดือน ตุลาคมนะครับวันที่หนึ่งนี่ปกติบ้านบ่าวศรีเพิ่นก็เกี่ยวแล้วครับทางอุบลราชธานีสำหรับข้าวมะลิดอกขสิบห้าเนาะส่วนมะลิหนึ่งศูนย์ห้าก็สิไปปลายเดือนตุลาฮอดพฤศจิกาเพิ่นจึงสิเริ่มเก็บเกี่ยวกันเนาะครับเนาะหว่านซ้ำกันแต่ว่าการเก็บเกี่ยวที่แตกต่างกันนะครับพี่น้องก็ เบิ่งเอานะครับว่าสิ่งใดมันเหมาะสมแล้วก็อยากบอกพ่อแม่พี่น้องนำนะครับการเลือกสายพันธุ์ข้าวนี่นะครับบ่แม่นว่าสิราคาดีหรือว่าว่าเอาราคาบ่ดีเป็นที่ตั้งนะครับพี่น้อง เอาถ้าเกิดพี่น้องสิเฮ็ดไว้ขาย เอาพ่อค้าเป็นที่ตั้งเอาว่าจุดรับซื้อในชุมชนของพ่อแม่พี่น้องนั่นเพิ่นซื้อบ่สมมุติว่ามะลิดอนะครับเอาไปเฮ็ด ท่ามกลางข้าว กขต่างๆข้าวนาปรังนะครับเพิ่นก็บ่ซื้อคือกันเท่าที่ซื้อก็ซื้อในราคาเดียวกันกับข้าวนาปรัง หกพัน เจ็ดพัน นะครับเท่าที่อันนี้เป็นข้อมูลที่บ่าวศรีได้จากได้หลายพื้นที่แล้วเอามาเว้าสู่ฟังเด้อ คือจังหอมปทุมมันดีอยู่ในภาคกลางอยู่ในอยุธยาฉะเชิงเทรามาปลูกอุบลราชธานีก็ซื้อหกบาทคือกันจังซี่นะครับพี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้ท่าได้เที่ยวเพิ่นได้รถนึงแอดแลดอยู่จังซี่ก็จักสิเอาไปเฮ็ดจังใดให้มันเพิ่มมูลค่าได้เนาะครับมันบ่เป็นพื้นที่ที่ที่หลายเนาะครับอันนี้ก็ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะอันนี้ล่ะสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับมีรายงานราคาข้าวสดให้กับพ่อแม่พี่น้องทราบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณสำหรับการรับชมและก็กำลังใจให้บ่าวศักดิ์ศรีนะครับเดี๋ยวมื้อหน้ามารายงานให้พ่อแม่พี่น้องทราบอีกคือเก่าครับสำหรับมื้อนี้สมมาพาควรแก่เวลาขอบพระคุณได้หลายครับสวัสดีครับ